อืมเลี้ยงม้าก็เป็นการเลี้ยงคลายเครียด ถามว่าเลี้ยงเพื่อหยังนี่กะคำตอบนี่คือสิยากอยู่
ครับ ครับ
เออให้เลี้ยงเบิ่งจั่งสิจัก
ครับ
ที่เขาว่าติดม้าติดม้านี่มันเป็นแนวใด
ครับ
<laughs> ลองเลี้ยงเบิ่งสิ
ต้อง
สิเกิด <laughs> สิเกิดขึ้นแล้วดอก
ครับ ครับ
ก็น่านี่เลี้ยงไก่ตีตัว
โอ้ ครับ
เลี้ยงไก่ตีวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ได้อยู่ไปหาตีไก่
ครับ
อืมลูกเมียกะเป็นบ่อันนี้ปานใดครอบครัวก็เป็นบ่อบอุ่นกันปานใด
ครับครับ ครับ
ก็เฮาก็สิมีเฟืองใส่นี่ให้มันเพิ่นก็สิมา
ครับ
กินเฟืองกินหยังเพิ่น
โอ้ โอ้เฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนดีเนาะลุงเนาะ
กินแล้วก็ แม่น
ครับครับ
หน้าฝนเฮาก็สิเอาออกทางนี้เพราะว่าทางบุญเฮาเฮ็ดนานะ
โอ้ ครับผม อันนี้คือโซนของงัวเนาะเนาะลุงเนาะ
แม่นโซนของงัว
ครับ ลุงครับไอ้ระหว่างม้ากับงัวนี่
ม้านี่มันเป็นงานเป็นเป็นเป็นเลี้ยงเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะเลี้ยงบ่แม่นงัว
ครับ
เว้าพื้นนิสัยนี่นิสัยคล้ายๆหมา
บ่ครับลุง
เออ
งัว
เอาะเสาะคน
ครับ
นะเอาะเสาะคนคือหมานี่ล่ะ
ฮักเจ้าของ
แม่นฮักเจ้าของคุ้นเคยนะมักความคุ้นเคยมักเล่นกับคนนะนะไอ้เรื่องกระเพาะนี่คือหมู
ครับ
อาบน้ำคือคือควายนี่เล่นน้ำคือควายนี่
ครับ
ลงน้ำลงหนองสานี่
โอ้
บัวบัวบัวเกลือกเกลือกต้มเกลือกหยังคือควายนี่แหละ
เพิ่นมักน้ำแน่เนาะลุง
แม่น
ครับ
เออนิสัยเพิ่นหว่า
นิสัยเพิ่น
เออ <laughs> บอกบ่ถูกจักมันสิเป็นนี่
คือคือมูลค่าก็คือหนึ่งอะความเชื่อง
เออ
เนาะลุงเนาะ
อย่างตัวนี้ผมซื้อมาวังบ่ทันพอปีนั่นซื้อมา หกหมื่นห้าพัน เนี่ย
ครับ หกหมื่นห้าบ่ลุง
แม่น
ตัวตัวใดครับลุงครับ
เพิ่นเชื่อง นี่นี่เพิ่นเชื่อง
โอ
ลักษณะก็สวย
้ ครับครับ
นะคือยังเห็นนี่แหละมันก็สิย่างมาหา
อ๋อ
อ่า
ครับ
ครับมันมันมันสิเป็นมิตรนะเป็นมิตรกับทุกคนมันก็ราคามันก็แพงก็สูง
ครับครับ
มันสิเป็น
เป็นมิตรเลี้ยงเชื่อง
อ่ามันก็มันก็สิถ่ายทอดพันธุกรรมไปนะ
อ๋อครับลุง
อ่า แม่ขี้ดื้อลูกก็ดื้อคือกันนะจากดื้อนะนะ
อืม เห็นพันธุกรรมที่ชัดเจนเนาะลุงเนาะ
แม่น
ครับครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นพันธุ์ผสมพันธุ์ไทยเนาะลุงเนาะ
ครับมันพันธุ์ไทย
ครับ
นะพันธุ์ไทย
อืม เป็นกระเพาะเดียว
แม่นก็พอเดียว
ครับ อืม โอ้ เบิ่งแหน่ครับ ลุงครับขี่ได้บ่ครับนี่
ขี่ได้
บ่
ขี่ได้
โอ
ตัว้นี้ขี่ได้
ครับ
กับแม่ที่ว่าซื้อมา หกหมื่นห้าพัน ขี่ได้
ครับ
ซุมนั้นขี่บ่ได้
ครับ
<laughs>
ลุงครับมันเฮาฝึกดนปานใดเฮาจั่งขี่ได้ม้าตัวหนึ่งนี่ครับลุง อายุเพิ่นเท่าใดเป็นจั่งใดมาแนวใดครับ
มา โอ้ ม้านี่สามปี
สามปีขี่ได้
สามปีนะม้าสามปี ขี่ได้
ครับ
แต่การฝึกนี่เขาก็จะฝึกตั้งแต่ขวบกว่าสองขวบนะฝึกฝึกให้มันฟังคำสั่ง
ครับ
อืม ฝึกคำสั่งให้มันความความคุ้นเคยไปสนะ
ครับครับ
บัดนี้เขาขี่อีหลีใส่งานก็ต้องสามปีขึ้นไป
เพิ่นเพิ่นรู้ภาษาในการฝึกเนาะลุงเนาะ
กะกางความคุ้นเคยความมันนี่นี่แหล้ว
อืมความความคุ้นเคยค่วาม
บ อยๆเออ
อ๋อ
เอาฝึกบ่อยๆ
ทักษะแล้วก็ ซ้ำๆเนาะลุงเนาะ
แม่นซ้ำๆ
อ๋อ
อืม
เบิ่งแหน่ครับอย่างตัวนี้จักปีแล้วครับลุงสีขาวนี่ครับ
ตัวนี้สองปีกว่า
สองปีกว่า
เนี่ยนี่ปีสามนี่วันเดือนมีนาวันที่สองมีนานี่
ครับครับ
อ่า
ครับ
นะ
พื้นที่ทำเลที่เลี้ยงม้านี่จักไร่ดีครับลุง
กะปล่อยน้ำกันน้ำงัวกับประมาณยี่สิบไร่เลยนะ
อย่างต่ำ
จาก
อืม
บ่ได้เฮ็ดนาช่วงนี้
ครับครับ
นี่จากนี้ไปเฮ็ดนาให้เดียวพุ่น แต่ให้
ช่วงช่วงที่เราเฮ็ดไร่ไถนาช่วงนั้นเราเฮ็ดจั่งใดครับลุงเราปล่อยแนวใดครับ
เฮาก็ปล่อยนี่แหละ
ช่วง ปล่อยเพิ่นบ่ย่ำป่าเขาอิหยังบ่ครับ
อ่า โอ้เฮาล้อมไว้อยู่ทั้งผุนล้อมไว้อ้ยู่
โอ มีสัดส่วนเพิ่นเนาะ
แม่นเฮ็ดเป็นสัดส่วนไว้
โอ
นะ
้
นะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
เฮาสิล้อมทั้งนั้นเฮานี่ไว้ทั้งพุ่นเฮ็ดนาเฮ็ดนาให้เดียวห้าหกไร่
ครับ ครับ
นะ
อืม
นอกนั้นเฮ็ดหม้องทำเลเลี้ยงสัตว์เบิด
ครับครับ
มันก็สิซอย เฮาสิบ่เมื่อยนะ
ครับครับ
นะสัตว์มันก็ได้ย่างงัวพวกงัวพวกม้าก็
อืม ครับ
ได้ย่างได้ล้อมันก็บ่เครียดนะ
ครับ
นะ
ลุงทนครับเวลาเวลางัวกับม้านี่พ้อกันนี่เพิ่นมีการทำร้ายกันบ่ครับเป็นศัตรูกันบ่
อยู่นี่บ่เป็นหยังเป็นมิตรกันอยู่นี่บ่เป็นหยังก็กินน้ำกันอยู่น้ำกันนี่แหละ
ครับครับ โอ
นะ
้
แต่บางหม่องนี่มันงัวมันก็สิย้านม้าอยู่
สุด ยอด บ่ครับ
เออแต่บางบางงัวบางพวกบางหม่องแต่อยู่นี่บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเคย เคยอยู่น้ำกันอยู่ตลอดนะ
ครับครับ
อ่า
โอ้เพิ่นก็สิเป็นมิตรกันเนาะลุงเนาะ
แม่นสิเป็นมิตรกันอยู่
ครับ อืม เรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นนี่พ้อดูบ่ครับลุง
ม้า
ครับ
บ่บ่ อยู่นี่บ่พ้อ
บ่ค่อยประสบปานใดเนาะครับเนาะ
อ๋อเพราะว่าเป็นม้าปล่อยเฮาม้าปล่อยมันบ่อันนี้
อืม ครับ
อย่างคือว่านี่โรคท้องอืดท้องเสียดนี่ล่ะ
อืม
คือโรคประจำของม้า
กินบ่หลายเนาะลุงเนาะ
กะบ่หลายตัวคือจังได๋ล่ะก็กินเบิดมื้อเบิดคืนเด้ล่ะ
ครับ อืมแต่ว่าหากลุงครับเรื่องอาหารเสริมพวกรำพวกหยังเพิ่นกินบ่ครับ
กิน ถ้ามีให้กิน นะ
อืม
อันนี้หากบ่ให้มันอ้วนอยู่
ครับ อืม
ซุ่มมีพอพันธุ์สองตัวอยู่อยู่อยู่คอกหน้าทงพุ่น
ครับครับ
นะให้กินอยู่ให้กินข้าวเปลือก
ครับ ครับโอ้ข้าวเปลือกก็กินบ่ครับลุง
แม่นให้กินเช้ากินแลงมื้อละถ้วยน้อยนึง
ครับ อ๋อเป็นเส้น
ม้าไทยม้าไทยเฮานี่ ม้าไทยม้าลูกผสมไทยเฮานี่ ก็ร้อยสี่สิบ ลง
ครับ
ร้อยสี่สิบลง
อืม
ร้อยสี่สิบเซนลงนะ
ครับ โอ้ร้อยสี่สิบเซน
อ่าถ้ามันเลือดเลือดมันสูงขึ้นไปหลุด นะ มันก็สิสูงขึ้นถึงร้อยเจ็ดสิบพุ่นแหละ
ครับครับ
พันธุ์ไทยเฮานี่ ร้อยสี่สิบลงมา
ต่ำต่ำลงมานะลุงเนาะ
แม่น
ลุงครับขี่ลุงขี่นี่คือไกลสุดนี่ในพื้นหน้าเฮานี่บ่ครับหรือว่านอกพื้นที่บ่
กะนอกพื้นที่อยู่
ครับ
เออ
อืม
มันสิมีสองผู้อยู่หันมันมันขี่ได้พอได้อยู่
โอ้
เออ
คือสิสบายนะลุงเนาะ
<laughs> ขี่ขี่เล่นขี่ม่วนซิดอก
ครับครับ
เออ
โยบโยบโยบโหล
อืม เออ
สุดยอดลุงครับเปิดบริการให้เอ่อพี่น้องมาชมหรือว่านักท่องเที่ยวสิมาแบบศึกษาดูงานแบบมาเยี่ยมชมบรรยากาศจริงบ่ครับลุง
ครับ ตอนนี้เรื่องของม้านี่ยังบ่ทัน
ครับ
นี่ปานใด
ต้องต้องใส่เอ็นต้องใส่เบาะบ่ครับลุง
ใส่ใส่เวลาขี่เราเราใส่
ครับครับ อืมมีอยู่เนาะลุงเนาะนี่เนาะ
เออ มีอยู่ อ่ามีอยู่
อืม เดี๋ยวโอกาสหน้าจั่งสิให้ลุง
<laughs>
ขี่ให้เบิ่ง <laughs> โอ้
เออ เออ นี่แม่แม่นี่นิ่งขี่ได้
สุดยอดอีหลี ครับครับ
นิ่งดีแม่นี่
แถวตำบลเฮาเนี่ยบ่แม่นมีแต่ลุงทนพ่อครูเฮานี่บ่
แม่น แถวตำบลนี่ก็สิมีนี่ละ ม้านี่มันมันมันสิ คนเลี้ยงบ่ค่อยหลาย
ครับ
อ่า ส่วนหลายก็สิทั้งอุบลนี่มีมีทั้งเราเสือโกก
อืม ครับ
ทั้งดอนมดแดงบนเขาเจ้ามีอยู่
ครับลุงครับมี
เขาจะมีชมรมมีหยังกันล่ะ
มีชมรมเนาะ
ครับ
ครับ
มีพวกขี่เที่ยวพวกฝึก ไผอยากขี่ม้าขี่หยังเขาเจ้าสิเข้าคอร์สเข้าหยังน่ะเขาเจ้านี่รับอยู่ทั้งหมด
โอ้ ครับลุง
มีอยู่
ลุงครับโอกาสหน้าเดี๋ยวให้หนุ่มโพไซมาฝึกขี่ม้านำหน่อยเด้อครับเด้อ
<laughs> อืม เออมามายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ <laughs> ครับ
สิเข้าคอร์สนำนะ โอ้
มา
อันน้องนุ่งเด็กน้อยที่ที่เพิ่นฝึกสมาธิแล้วว่าฝึกทักษะต่างๆของพัฒนาการนี่ก็ใช้ได้เนาะลุงเนาะ
กะก็ได้ก็ได้
แม่นครับ
นะ
อืมการขี่ม้าแต่ว่าต้องกำกับดูแลเป็นพิเศษ
เออเออ แม่นมันต้องมี
อืม
มีเขาขอกขอกตีวงนะขอกวงกลม
ครับครับ
นะ ขี่ก็ต้องมีพี่เลี้ยงจูง
ครับครับ
นะ ระวังเซฟ อย่างดีเลยแหละ <coughs>
ครับ ลุงทนครับไว้ปลดระวางเพิ่นนี่ประสบปัญหามีการล้มหายตายจากบ่ครับ
ม้านี่
แม่นครับที่เลี้ยงมา
บ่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 ทันมี
และ บ่ทันมีเนาะ
มีแต่ คันมัน อายุหลายแหน่หยังแหน่เฮาก็แลกเฮาเปลี่ยนไปขายไป
อืมครับ
ซั่นนะ
อืมโอ้หางเพิ่นงามเนาะลุงเนาะ
<laughs> ครับ
โอ้ยอวยสวยเลย
เออ
ครับ เอาลุงครับท้ายที่สุดนี่เอ่อฝากข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงม้านะครับลุงครับ
อืม เลี้ยงม้าก็เป็นการ เลี้ยงคลายเครียด ถามว่าเลี้ยงเพื่อหยังนี่ก็
ครับ
คำตอบนี่คือสิยากอยู่
ครับ
เออให้เลี้ยงเบิ่งจั่งสิจัก
ครับ
ที่เขาว่าติดม้าติดม้านี่มันเป็นแนวใด
ครับ
<laughs> ลองเลี้ยงเบิ่งสิ
ต้อง
สิเกิด <laughs> สิเกิดขึ้นแล้วดอก
ครับครับ
<laughs> ครับ
โอ้ต้อง
เออ
ต้องพิสูจน์แล้วก็ลองลงมือทำเนาะลุงเนาะ
อืม อ้าว
ครับผม
นั่งเบิ่งมันกินหญ้าก็เป็นตาเบิ่ง
แม่นครับ
ครับ
โอ้นี่คือความสุขครับพี่น้องครับ
บัดได้ขี่ได้หยังบัดแฮง
สวรรค์บ้านนาเลย
แต่ก็ แต่ก่อนหน้านี่เลี้ยงไก่ตีตัว
ครับ
เลี้ยงไก่ตีวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ได้อยู่ไปหาตีไก่
ครับ
อืมลูกเมียกะเป็นบ่อันนี้ปานใดครอบครัวก็เป็นบ่อบอุ่นกันปานใด
ครับครับ ครับ
ก็เลยคิดหาทางออกจากไก่ตี
ครับ
ไก่ตีมันมีหมู่มีพวกหลายเนาะม่วนนะ
ครับ อืม
เมาพร้อมอืม
<chuckles>
หาทางออกเอาเอาเอาหยังหนอว่ามันจังสิดึงเจ้าของได้อยู่ก็เลย
ครับ ครับ ก็เลยหันมา
มันเอาม้ามาเลี้ยงเบิ่ง
ครับ
อืม
โอ้แต่ว่าเลี้ยงหลังจากงัวเนาะลุงเนาะ
แม่เลี้ยงหลังจากงัว
ครับ
งัวนั่นก็บ่เป็นกิจจลักษณะปานใดดอกแต่กี้มีแม่บ้านเลี้ยงแม่บ้านเบิ่งให้
โอ้ ครับ
เจ้าของเน้นแต่ไก่ตีแต่กี้อืม
ลุงครับย้อนนิดนึงได้พันธุ์มาแต่ไสก่อ
พันธุ์มาตอนแรกก็ไปเอาไปหาอยู่อุบล
ครับ
กับหมู่กับพวกนี่ละว่าเลี้ยงม้าก็ไปเห็นอยู่อุบลก็ไปไปซื้อมาอยู่วารินทร์
ครับ อืม
นะพันธุ์ไทยนี่ดอก
พันธุ์ไทย
ไปซื้อมา
อืม
ก็มาเลี้ยงมาประคบประหงมก็เออ
เริ่มมัก
มัก
ครับ
มักได้นี่ก็มักส่ำกันกับงัวนั่นละอืม
อืม อื ม ครับ
อ่า
คู่บุญครับพี่น้องครับ
ครับ
อืม สร้างม้างัวควายผู้ใดมีไว้คือเศรษฐีครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ร่ำรวย
บางคนเพิ่นว่า
มีความสุข
มันเป็นสัตว์มงคลเพิ่นว่า
ครับ
เลี้ยงม้า
ครับ
เออ
อืม
สัตว์มงคล
ครับ
<laughs> เสริมบารมีเพิ่นว่า
แม่นครับ
ผู้มีความเชื่อจั่งซั้นก็มีนะ
ครับผม เฮาฮักสัตว์เนาะลุงเนาะ
แม่น
ครับ
นะ
อ่า คนทำการเกษตรมีแต่ผู้จิตใจดีงาม
เลี้ยงเบิ่ง นี่แหละยามมื้อแลงมันสิลงมานี่
ครับ
คนกายทางก็สิจอด
ครับ
มอเตอร์ไซค์เบิ่งเด็กเล็กเด็กน้อยก็ฮ้องแล้ว
ครับผม
ได้เห็นม้า <laughs> ครับ
เกษตรกรตัวอย่างพ่อครูตัวอย่างครับพี่น้องครับ ต้นแบบของการทำจริงเนาะนะครับ เอาพ่อครูครับพ่อลุงครูเฮาเอ่อถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมศึกษาดูงานนะครับพิกัดหม่องนี้คือบ้านโคกกอง
ครับ
ครับตำบลปะขาวเฮาอำเภอเมืองอำนาจเจริญเฮานี่ล่ะ
ครับ
นะครับมาเยี่ยมชมได้จามจุรีฟาร์ม
ครับจามจุรีฟาร์ม
ครับผม
อ่า
สำหรับเบอร์โทรก็บอกได้บ่ครับ
ครับอ่าศูนย์แปดเจ็ดสองหกศูนย์เก้าหกเจ็ดเก้า
พ่อลุง ครับผมวันนี้ทางรายการเกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้
ครับ อืม
นะครับขอบคุณพ่อครูทนหลายๆครับ
ครับ
พ่อครูข้าราชการบำนาญนะครับที่พาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ที่เป็นตะเบิงโอกาสหน้าขออนุญาตมาอัปเดตเด้อพ่อครูเด้อ
ครับ ครับ ครับครับผมครับอายินดีต้อนรับครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
พ่อรองครูขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ